ต่างคนต่างเล่นนะ
นี่วันนี้ก็มาเล่นน้ำกับออกัสออก้า สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ โอ้ยของเล่นบ้านนี้เพียบเลยลูก นี่ตัวอะไรอะคะเนี่ย
เฮ้ย ก็จะตรงนู้นก่อนคนหนึ่งชนะโอเคไหม
ปลา ปลาไร้หัว <laughs> สองคนนี้ว่ายน้ำกันเก่งเลยใช่ไหมคะ
ว่ายแบบผิดๆอะค่ะว่ายกันเอง
อ๋อเหมือนกัน คือไม่ได้เรียนแบบว่าเหมือนกับว่าแค่พอพยุงตัวได
<laughs> ไม่ได้เรียนใช่ใช่ ใช่ก็เนี่ยเล่นกันทุกวันเขาก็ได้ของเขากันไปเอง
้ เหมือนกัน อืม แปะไว้แปะปลาแม่ดึงให้ โอเคป่ะ แบบนี้ล่ะไม่เป็นไรน้องพิมว่ายไปใกล้ๆเอาการเร็วแม่ขอถ่ายรูปหน่อย อยู่ใกล้ๆกัน
อะไร
เด็กๆขอถ่ายรูปหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม
เราไปเล่นสไลเดอร์ไหม
นะอ่ะอุ้ยสไลเดอร์อันใหญ่
เดี๋ยวก็ดำน้ำไป
ทางนี้ลึกนะครับ ค่อยๆเกาะไป
ไปได้ไหมน้องพิมไปได้ไหม นะคะ ว่า มีกติกาด้วย โอ้ยต้องข้ามเหลืองอีกด้วยเหรอคะ ต้องข้ามเหลืองเลยนะลูกเอาไม่ได้ไหลตกลงไป
ไม่เอาแล้วมัน
เอา เกาะแล้วนี่เอาก้าวเอายาห่วงยางไม่เกาะแล้ว
เร็วๆเด็กจิ๋ว เร็วๆได้ ช่วยกันไหมเฮ้ย ช่วยกันไหม เอ้ยเอ้ย สั่งบาเบ เด็กจิ๋วรู้จักพี่บี้ไหม รู้จักพี่บี้ไหม
รู้ไหมตอบน้องสิลูก ทำไมอ่ะไม่ตอบอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
ผู้หญิงได้ครับ เฮ้ยโอ้โหมีการแข่งขันป่ะ
เอาใหม่อ่ะ
การแข่งขันป่ะ อ่าเอามาเอามาเอามา
ไม่อยากเอาแล้วอ่ะ
เอาแค่เก็บไว้ หนึ่งสองสาม
โอ้ย
ได้ไปก่อน
หนึ่งสองสามไปเลย
โอ้ เจอแล้ว
อยู่ไหน
นี่เร็วพี่จิ๋วพี่จิ๋วข้างหลังเร็ว
ข้างหลัง
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วโอ้โห
ได้แล้ว
อืม
ยังยึกแล้ว
โอ้
ความเร็วโอ้โห
โอ้
เอากลับมาอีกอันหนึ่ง หนึ่งสองสาม
โอ้โห
จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วเร็วจิ๋วเร็วเดี๋ยวเชือกขาดน้องพิมเกาะที่นี่เดี๋ยวเชือกขาดลูกเออ เออเออเอออะไรอย่างเงี้ยแหละ ทุกคนสละ
เรือล่ม
นี่ มีไส้กรอกมาเสิร์ฟถึง ริมสระเลยนะคะ
บ้านนี้บริการดี
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นไงคะอร่อยไหม เล่นน้ำหมดแรงก็เติมพลังนิดนึง เชียงไปกินไปได้ <laughs> จมแล้วจมแล้วเร็วเร็วเร็ว ไม่จูนไม่รู้ดูดิ ระบำไส้กรอกใต้น้ำ <laughs> ว้ายดูทำเข้าลูก
น่าเกลียดมากมี มีชีสด้วยเนี่ย นี่ทำไมหางมันโผล่อยู่ด้านหน้าหนูล่ะ เนี่ย ดีตั้งเหม็นช่วยด้วย ช่วยด้วย